โอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตาคมเม็ดหนึ่งกลมกลมเคยจับอมจับเล่น จับเช้า จับเย็น พี่เคยจับเล่น พี่เคยจับอม เฮ้ย นมไม่นมเคยอมเคยเล่นนมไม่นมเคย
ทำธุรกิจไม่ได้เรื่องง่าย ทำธุรกิจไม่ได้เรื่องง่าย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ผ่านอะไรมามากมายกับชีวิต ทั้งท้อ ทั้ง ได้การทำธุรกิจส่วนตัว มันเป็นนายใจของตัวเองอยู่เสมอ ถ้าคิดว่าเรารับจ้าง ใจตัวเอง ทุกอย่างสำเร็จแน่นอน แต่บางคน คิดจะทำอะไร กลัวลำบาก ไปหมด กลัวลำบากไปก่อน กลัวไม่ประสบ มีแต่ความกลัว กลัวไม่สำเร็จ กลัว ส่วนมากแล้วจะคนส่วนมากแล้วจะกลัวลำบากพนัดใฝ่ฝันตัวเองมาตลอดเวลาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ อยากจะมีธุรกิจเป็นของส่วนตัว แต่เราไม่มีหนทางที่จะมีเงินก็ต้องรับจ้างเขาไปก่อน พี่พนัดได้โอกาสแค่นั้นแหละฮะ เราเป็นนายตัวเองทันทีเลย มาสร้างธุรกิจของตัวเองค่อยเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆกับคนที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะ เราศึกษากับคนที่สำเร็จแล้วทุกอย่าง มันก็จะได้ตามมาแล้วเรามาปรับใช้กับชีวิตของเรา แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน การทำธุรกิจแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราเอามาปรับใช้กัน
หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน